ท้องถิ่นละ50นาย รวมทั้งสิ้น200นาย ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี เป็นผู้มอบประกาศนียบัตรครับ 1. ท่านกอบแก้วอารยรังสีรองนายกอบต.เสมา 2. ท่านวิชิตปอยสูงเนินรองนายกอบต.โคราช 3. ท่านสุชาติยาวิศิษฎ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราช 4. ท่านพันนีเสรีอัจฉริยกุลนายกอบต.โนนค่า 5. ท่านดาบตำรวจธาดาหิรัญภูวนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา และ 6 ท่านชูชาติภายงามรองนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเวทีครับขอบคุณครับ
จิตอาสาภัยพิบัติอำเภอสูงเนินนะครับ รับใบประกาศอันดับแรกนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเสมา
ครับต่อจากตำบลเสมาจะเป็นตำบลโนนค่าตำบลโคราชและเทศบาลตำบลสูงเนินด้านหลัง
ลองไปกินไก่กัน
ครับหลังจากนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน
ครับ ผู้นำทั้ง 4 ท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลสูงเนิน อบต.โคราช
ครับขอบคุณท่านประธานครับ
อบต. โนนค่าอบต. เสมา ร่วมถ่ายรูปรับ
เรียนเชิญท่านประธาน
ผู้รับประกาศ
ครับขอฝึกอบรม ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกสุชาติยาวิศิษฎ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชเป็นตัวแทนของ กลุ่ม ผู้เข้ารับการอบรมขออนุญาตครับผิดจุดเป็นตัวแทนของประธานในพิธี
ส่วนผมคงไม่ต้องนะครับ และก็ท่านวิทยากร ผู้เข้าอบรมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาส มาร่วมในพิธีปิด โครงการ อบรม จิตอาสาพระราชทานนะครับ ในเรื่องของจิตอาสา เป็นเรื่องที่ เราทำงานด้วย จิตใจของเรานะครับ พร้อมด้วยร่างกายนะครับให้มีความพร้อม ทั้งสองอย่างทั้งจิต ทั้งใจ ทั้งร่างกายโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนที่เป็นเงินนะครับ ทีนี้การอบรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันนี้นะครับ จำนวน 3 วันด้วยกัน ผมคิดว่า ทุกท่าน คงได้รับความรู้ ที่เกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆนะครับภัยพิบัตินี้ส่วนมากจะเป็นเรื่องของ ดินน้ำลมไฟ นะครับ ดินน้ำลมไฟ ดินถล่มส่วนมากจะเกิดในแหล่งที่ อยู่ริมภูเขานะครับหรือ เป็นเหมืองเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ น้ำหลากน้ำท่วม ลมก็ลมพัดบ้านเรือนเสียหายนะครับ ไฟก็เกิดไฟไหม้นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่า พวกท่าน คง ได้รับความรู้และประสบการณ์จากการฝึกอบรมทั้ง3วัน หวังว่านะครับหวังว่าทุกท่านคงจะนำความรู้ และประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับอย่างน้อย นำความรู้ไปถ่ายทอดนะครับถึงไม่มีภัยพิบัติเกิดขึ้น เราก็ต้องนำความรู้ต่างๆไปถ่ายทอดให้กับผู้ที่ไม่รู้นะครับไม่รู้มันจึงจะเกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าอบรมไปแล้ว เฉยๆเก็บไว้เฉยๆเก็บไว้คนเดียวกันที่ได้จัดงบประมาณได้ส่งบุคลากร เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ ท้ายที่สุดนี้ ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งไหน ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับสวัสดีครับ
ก็รับประทานอาหารนะครับ จากเทศบาลใช่ไหม ใครเป็นแม่ครัว
เทศบาลตำบลสูงเนินค่ะ
อ๋ออร่อยไหม
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
ดูบรรยากาศนะครับทานอาหารก่อนกลับบ้านนะครับ
นะคะไม่ใช่มีหนูคนเดียว
อันนี้แม่ค้าครับอันนี้แม่ค้า มีอะไรบ้างครับวันนี้กับข้าว
วันนี้มีขาหมูค่ะพะโล้ขาหมูผัดผัก
พะโล้ขาหมู
ผัดผักกุ้งค่ะแล้วก็น้ำพริกปลาทู
ผัดผักกุ้ง แม่ค้ายิ้มหน่อยครับแม่ค้าแม่ค้านางงอคนที่สองอ่ะ มีอะไรครับมีอะไรบ้างครับวันนี้ ผัดผักเหรอครับ แล้วก็หากวนเขาไปทั่วนะครับ แม่ค้าวันนี้มีอะไรมาขายบ้างแม่ค้า
พะโล้ค่ะ
พะโล้เนาะ
ค่ะพะโล้ผัดผักค่ะ
เราหากวนเขานะครับ โอ้ของเทศบาลน่าอร่อยมากครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้มีอะไรบ้าง ผัดผักครับอันนี้ตักอะไรครับ น้ำพริกเนาะ ครับก่อนจะจากกันก็รับประทานอาหารนะครับเทศบาลสูงเนินเลี้ยงดูอย่างดีนะครับอาหารอร่อยอร่อยครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับก่อนเราลาจากกันเราก็ให้ดูบรรยากาศการรับประทานอาหาร ท่านนายกนะครับท่านสุชาติยาวิศิษฎ์นะครับ <laughs> นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคราชนะครับ บรรยากาศการรับประทานอาหารนะครับ เราดูไปด้วย เป็นไงครับข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เป็นไงครับฝึก3 วันมีความรู้สึกไงครับ
ก็ดีครับ
ดีเนาะ
ดีครับดีมากครับ
ครับ เป็นไงครับฝึก3 วันเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้มาทั้ง3 วันเลยเนาะ
ครับครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลโคราช
โคราชครับ
อาหารเป็นไงครับอาหารเป็นไงบ้าง
อาหารสุดยอดครับสุดยอดครับ
สุดยอดเลยเนาะ เป็นไงบ้างครับฝึก3 วัน เป็นไงดีไหม โยยกนิ้วอย่างเดียวตอนนี้หิวแล้วอย่ามากวนเนาะ <laughs> อ๋ออันนี้เขานะครับดูแลอย่างดีนะครับ เทศบาลสูงเนินนะครับมีอาหารอะไรบ้างโอ้มีพะโล้มีผัดผัก นี่เด็กเสิร์ฟนะครับไม่ธรรมดานะครับเสิร์ฟอาหาร ดูแลอย่างดี เป็นไงฝึก3 วันรู้สึกเป็นไง ดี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  ได้ความรู้ได้ความรู้ เป็นไงครับอาหารเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อาหารอร่อยเนาะ เป็นไงฝึก3 วันมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
อาหารเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
ผู้ใหญ่เป็นไงฝึก3 วัน
ก็ได้ความรู้เยอะครับ เพื่อเป็นจิตอาสา
เป็นเรา ฝึกอปพลกันเนี่ยไหนมันเข้มกว่ากัน
ทางอปพลเข้มกว่าครับ
เข้มกว่าเนาะแต่อันนี้มันระเบียบวินัยใช่ไหม
ครับ
การเป็นผู้นำเนาะ ครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ